สวัสดีสาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในหน่วยเรียนที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของการออกแบบ สื่อดิจิทัลนะครับ ในเนื้อหาบทนี้เราจะพูดถึงนะครับการออกแบบนะครับสื่อดิจิทัล หลักการ หลักขององค์ประกอบศิลป์ของสื่อดิจิทัล ความหมายและหลักองค์ประกอบของ ขององค์ประกอบของสื่อดิจิทัลนะครับ ทฤษฎีขององค์ประกอบของ ศิลป์ของสื่อดิจิทัล หลักองค์ประกอบศิลป์ในงานกราฟิก และก็สื่อดิจิทัลนะครับ หลักการนำศิลปะมาใช้ในงานกราฟิกของสื่อดิจิทัลนะครับ มาดูเรื่องของการออกแบบสื่อดิจิทัลนั้นนะครับ หลักการออกแบบเนี่ยก็เป็นแขนงหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นเป็นศาสตร์หนึ่งในการสื่อสารแบบ Visual Communication นะครับ Art หรือว่าเป็นนิเทศศิลป์นะซึ่งเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทางการมองเห็นนะครับ หรือว่า ตัวของ Visual Communication นะครับ ในการสื่อสารไปยังผู้รับสารนั้นนะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นสื่อสารด้วยภาพนะครับ เป็นสำคัญนะครับ หรือว่า Visual Image นะครับ แต่มีบางองค์ประกอบจะต้องมีการสื่อสารด้วยเสียงนะครับ มาประกอบก็ตามนะครับ แต่สื่อ หลักก็ยังเป็นการสื่อสารด้วยภาพนะครับ โดยเสียงเป็น ตัวเสริมให้ภาพนั้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับทั้งนี้เพราะว่าการรับรู้ของมนุษย์นั้นนะครับ รับรู้จาก จักษุหรือว่าจากดวงตานะครับถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นโสตหรือจากหูเนี่ยนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Communication Art เนี่ยนะครับหรือว่านิเทศศิลป์เนี่ยนิเทศศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ ศิลปะในการสื่อสารนะโดยให้ความสำคัญกับการสื่อสารนะครับจากองค์ประกอบ ในการสื่อสารนะครับนั่นก็คือผู้ส่งสารนะครับสื่อแล้วก็ผู้รับสารนะครับก็ ผู้ส่งสารอาจจะเป็นตัวบุคคลนะครับองค์กรหรือบริษัทที่จะต้องส่งสารออกไปนะครับ ส่วนข่าวสารจะต้องเป็นเนื้อหาสาระที่ต้อง ผู้ส่งสารต้องการที่จะกระจายให้นะครับประชาชนได้รับทราบ สื่อหรือช่องทางนะครับเป็นการหาวิธีการกระจายข่าวสารต่างๆนะครับสู่กลุ่มเป้าหมายได้มากให้ได้มากๆนะครับแล้วก็กว้างไกล นะครับความตามวัตถุประสงค์ของผู้ส่งและก็ผู้รับสารนะครับหรือกลุ่มเป้าหมายจะต้องสามารถรับข่าวสารนั้นได้นะครับโดยผู้ส่งสารจะต้องหาวิธีการทำให้ข่าวสารที่ส่งไปนะครับถึงผู้รับข่าวสารได้มากที่สุดนะครับฉะนั้นผู้ส่งสาร สื่อหรือผู้รับสารนะครับก็จะใช้ นะครับเรียกว่าช่องทางนะครับในการที่สื่อสารออกไป ซึ่งปัจจุบันมีเยอะแยะเลยนะโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับที่ต้องสื่อสารออกไป ตัวของ Visual Communication นะครับก็คือการสื่อสารด้วยการมองเห็นนะครับเป็นการสื่อสารที่มุ่งที่จะให้ความคิดนะครับเข้าใจนะผู้อื่นนะให้เหมือนกับความคิดเข้าใจของเรานะครับนะเมื่อเราทำสื่อมาปุ๊บนะเราต้องการจะสื่อไปเนี่ยผู้รับสารนะครับจะเห็นตรงกับเราที่เราสื่อไปนะครับดังนั้นทำอย่างไรจึงจะเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นได้นะครับโดยให้ความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับเรานะครับนะเพราะธรรมชาติมนุษย์ได้รับข่าวสารอย่างเดียวกันมาเนี่ยครับแต่จะมีความเข้าใจต่างกันนะครับหรือสิ่งนึกคิดเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับนะดังนั้นการสื่อสารสำคัญไม่ว่าทำงานในองค์กรแล้วแต่นะครับนะการสื่อสารที่ในองค์กรนั้นก็จะต้องมีความสำคัญ การสื่อสารที่ต้องมีการวางแผนนะครับตัวของ Visual Communication นะครับที่เราสื่อสารออกไปอาจจะเป็นภาพเครื่องหมายเป็นตัวพิมพ์เป็นภาพวาดนะครับเป็นการออกแบบกราฟิกดีไซน์นะครับการออกแบบโดยใช้ Illust เรียกว่าภาพประกอบนะครับสีทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวนี้นะครับมาเกี่ยวข้องในการที่จะสื่อสารที่ดีต้องมีการวางแผนว่าเราจะใช้สื่ออะไรนะครับที่ส่งออกไปด้วยนะครับตัวของ Visual Communication Art เนี่ยนะครับหรือนิเทศศิลป์เนี่ยนะครับจึงหมายถึงงานศิลปะเพื่อการนำเสนอให้ปรากฏรูปแบบต่างๆนะผ่านการมองเห็นเป็นสำคัญนะครับนอกจากจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารแล้วนะครับยังต้องเกี่ยวข้องกับวิชาการของสาขาต่างๆนะครับอีกก็คือจิตวิทยาธุรกิจนะครับเทคโนโลยีกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะพวกนี้นะครับ Digital Media นะครับดีไซน์นะครับหรือการออกแบบสื่อดิจิทัลนะนะในวิชาเนี่ยนะครับจึงหมายถึงการสร้างสรรค์ผลงานในเชิงนิเทศศิลป์นะครับเพื่อสื่อสารสิ่งต่างๆให้กับผู้รับสารนะครับโดยให้โดยการสื่อสารเนี่ยนะครับโดยใช้สื่อระบบดิจิตอลนะครับในการกระบวนการออกแบบและการสื่อสารนะครับและออกแบบด้วยสื่อดิจิทัลแบ่งเป็นสองลักษณะนะครับก็คือนะครับอันแรกคือผลงานการออกแบบสิ่งพิมพ์ด้วยสื่อดิจิทัลนะครับนะเช่นหนังสือนะครับนิตยสารวารสารภาพโฆษณานะโปสเตอร์นะครับเครื่องหมายการค้านะครับตราสัญลักษณ์บรรจุภัณฑ์พวกนี้นะครับก็จะใช้เขาเรียกว่าการออกแบบสื่อด้วยสื่อดิจิทัลนะครับผลงานออกแบบเมื่อนำไปใช้นำไปใช้สื่อดิจิทัลโดยตรงนะครับที่เอาสื่อที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเอาไปใช้พวกเว็บเพจนะครับแบนเนอร์แอนิเมชันนะครับ e-newsletter นะครับบล็อกนะครับหรือว่าเป็น e-book นะครับ wallpaper วิดีโอต่างๆนะครับที่จะเป็นช่องในการที่จะเอาสื่อไปนำเสนอนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเรื่องความหมายนะครับของขอบข่ายของศิลปะนะครับศิลปะคืออะไรนะครับเราอาจจะเคยเรียนมานะครับว่าเราเรียนมาสมัยประถมมัธยมนะนะครับศิลปะเนี่ยนะครับนะถ้าว่าศาสตร์และศิลป์นะครับสมองของเราจะมีอยู่สองซีกซีกซ้ายซีกขวา นะครับ ซีก ที่เป็นศิลปะ ก็จะเป็น เป็นซีกซ้ายนะครับซีกขวาจะเป็นเรื่องของการคำนวณลักษณะนี้นะครับฉะนั้น สมองทั้งสองซีกเนี่ยนะครับก็จะทำงานตัดกันนะครับฉะนั้นเขาบอกว่าหนึ่งคนเนี่ยควรมีศาสตร์และศิลป์นะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ออกมาเนาะนะครับ ความหมายของศิลปะนะพจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับปีสองพันสามสิบนะก็หมายถึงผลแห่งการคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่แสดงออกมาในรูปของลักษณะต่างๆให้ปรากฏนะครับซึ่งสุนทรียภาพนะครับ ความประทับใจหรือความสะเทือนอารมณ์นะครับความอัจฉริยภาพพุทธิปัญญานะครับประสบการณ์รสนิยม และทักษะของแต่ละคนนะครับคำว่ารสนิยมเนี่ยนะครับ ก็มีเรียกว่าเป็นเป็นศิลป์เหมือนกัน นะครับเรามีรสนิยม ในการที่จะ ชอบ แต่งตัวแบบนี้ในแนวนี้นะครับแนวอาร์ตอาร์ตนะครับ หรือจะเป็นแนว ที่เป็นทันสมัยไปรุ่นแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับก็เป็นเป็นรสนิยมนะครับหรือว่าจะแม้แม้กระทั่ง ในเรื่องของการรับประทานอาหาร นะครับที่เราสไตล์อีสานนะครับ นะหรือว่าสไตล์ภาคกลางหรืออะไรพวกนี้อาหารไทยอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นรสนิยมเนาะนะครับเพื่อความพอใจนะครับความรื่นรมย์ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีหรือความเชื่อทางศาสนา นะครับมาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้คืองานศิลปะเนาะนะครับดังนั้นคุณสมบัติของคนที่มีศิลปะเนี่ยก็มีลักษณะออกมาดังนี้นะครับอ่าก็จะมีคนมีเป็นเป็นคนที่มีศรัทธานะครับมีความเชื่อมั่นและตั้งใจมั่น นะครับอันนี้นะครับทำอะไรทำจริงนะครับคนที่เป็นเป็นอาร์ตเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ไม่ขี้โรค สุขภาพดี นะครับรู้จักระวังดูแลนะสุขภาพตนเองนะครับ อ่าอย่าง ถามว่าคนศิลป์กินเหล้าไหม กินนะครับแต่เขาก็ต้องมีการดูแลตัวเองใช่ไหมครับ อ่า อย่างคนศิลป์บอกว่าอ้าวเป็นเดี๋ยวนี้กัญชามาแรงเนาะนะครับเขาต้องมีการดูแลตัวเองนะครับ รู้ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเขาจะใช้อารมณ์ในการที่จะสร้างเสียงงานศิลปะออกมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นที่ ปฏิวัติวงการนะครับการแพทย์ไทยนะครับโดยนำ ตัวของกัญชามาผลิตเป็น อาหารเยอะแยะเลยนะครับ นะเป็นคนถ่อมตนนะครับเนี่ยคนที่มีคุณสมบัติทางศิลปะเนาะนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นแหละนะครับเข้ากับเข้าได้กับทุกคนนะครับเป็นคนขยันมีความมานะเพียรนะครับอดทน นะครับเราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านะครับลองตัวเองนะนะครับเป็นคนที่มีปัญญานะครับรู้จักพิจารณาช่างสังเกตคำว่าปัญญาเนี่ยนะครับคงอยากจะขยายตรงนี้นะครับปัญญาเนี่ย คือ เราอาจจะบางทีเราได้ยินคำสุภาษิตว่านะครับเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นะถ้าเรามีปัญญาปุ๊บเนี่ยนะครับในทางที่เสื่อมไม่ว่าจะเป็น ไป แหล่งอบายมุขนะครับนะหรือว่าไป หลงไปในกลุ่มของยาเสพติดพวกนี้นะครับถ้าเรามีปัญญาเนี่ยเราจะไม่หลงไปสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะมันบ่อนทำลายร่างกายเรานะครับครอบครัวเราแล้วก็คนที่เรารักก็จะเสียใจนะครับรู้จักพิจารณาสร้างสังเกตว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับอันเนี้ยถือว่าคนมีปัญญานะครับ จากนั้นเราต้องฝึกนะ <laughs> คนมีปัญญานะนะครับ เราลองสังเกตภาพเนี่ยนะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ในภาพแรกเนี่ยนะครับ นะภาพแรกใช้นิดนึงนะ ในภาพแรกเนี่ยนะครับได้เห็นว่า เราเห็นองค์ประกอบคนอาจมองทั่วไปจะมองภาพเป็นภาพรวมนะครับตัดสินใจว่าอาจจะสวยไม่สวยก็ได้ นะครับนะภาพที่สองเนี่ยนะครับคนอาจจะมองเห็นเป็นภาพที่มีองค์ประกอบ นะภายในภาพว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับนะพอภาพที่สามเนี่ยคน ที่สามารถออกแบบกราฟิกได้เนี่ยนะครับนะควบคุมองค์ประกอบของภาพได้เนี่ยก็พยายามที่จะให้ภาพมัน balance ใช่ไหมนะครับ แต่คนที่เป็นนักออกแบบจริงๆเนี่ยกราฟิกที่ดีเนี่ยครับ เขาจะต้องการโชว์นะครับ สาวสวยคนเนี้ยนะครับในลักษณะไหนถืออะไรนะครับดังนั้นคนที่เป็นนักออกแบบก็ต้องดีไซน์นะครับส่วนองค์ประกอบอื่นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะให้ภาพตรงนี้เด่นออกมานะครับ ทีนี้องค์ประกอบนะครับ หลักของของ องค์ประกอบศิลป์เนี่ยนะครับก็จะ หรือว่าเรียกว่าส่วนประกอบของการออกแบบนะครับ element ของ ของการดีไซน์เนี่ยนะครับก็หมายถึงการนำสิ่งต่างมาบูรณาการ เข้าด้วยกันนะครับตามสัดส่วนตรงความตามคุณสมบัติของสิ่งนั้นๆนะครับ ให้เกิดผลงานที่มีความเหมาะสมฉะนั้นนะครับ การที่จะบูรณาการเข้าด้วยกันนะครับโดยที่เราอาศัยคำว่าสัดส่วน มีความเหมาะสม นะครับตรงกับคุณสมบัติของสิ่งนั้นๆนะครับให้เป็นธรรมชาตินะครับเกิด หรือว่าให้เกิดความเหมาะสมนะครับไม่ไปทางที่ ให้ร้ายคนอื่นนะครับ และเป็นการส่งเสริมนะครับในสื่อที่เราจะสื่อสารออกไปนะครับดังนั้น เอาองค์ประกอบของศิลป์นะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับ นี้มาดูปัจจัยนะครับปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงนะครับก็คือความงดงามนะครับมีประโยชน์ใช้สอยน่าสนใจนะครับคุณภาพในการปฏิบัติงานนะครับออกแบบ นะนะดังนี้นะครับก็จะมีรูปแบบที่สร้างสรรค์ นะครับของงานนะต้องมีความสร้างสรรค์เนาะนะครับความสวยงามที่น่าสนใจ นะครับงานนั้นต้องมีความน่าสนใจนะครับที่เราจะสื่อสารออกไปนะครับสัมพันธ์กับประโยชน์ใช้สอย นะ แล้วก็เหมาะสมกับวัสดุด้วยนะครับที่เราจะใช้งาน นะครับแล้วก็สอดคล้องกับ การผลิตเราจะผลิตด้วยอะไรล่ะนะครับเป็นโปสเตอร์นะครับหรือเป็นคลิปวิดีโอนะครับหรือจะเป็นคลิปเรื่องสั้นอะไรนี้แล้วแต่นะครับเป็น story ออกมานะครับก็แล้วแต่ที่เราจะพัฒนา นะครับ ตัวของทฤษฎีองค์ประกอบศิลป์เนี่ยนะครับนะก็จะมีหลักง่ายๆนะครับนะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ทาง ทุกแขนงนะครับผู้สนใจจะต้องมีความเข้าใจ ในหลักขององค์ประกอบนะครับเพื่อที่จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าทางทัศนศิลป์ขึ้นมาได้นะครับ องค์ประกอบศิลป์นะครับประกอบไปด้วยนะครับของเรื่องของจุด มีเส้นนะครับมีแสงและเงามีน้ำหนักมีสีมีพื้นผิวนะครับมีจุดสนใจนะครับ มีความเป็นเอกภาพนะครับดังนั้นตัวขององค์ประกอบของงานศิลปะเนี่ยนะครับดังนั้นมันต้องมี เทคนิคนะครับในการที่จะให้ ภาพนั้นออกมานะครับหรือสื่อนั้นออกมานะครับมีความน่าสนใจนะครับเป็นเอกภาพด้วยนะครับ นี้เรื่องรูปร่างของรูปทรงเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับก็จะมี เรื่องของเชฟนะครับก็จะมีแบบแบนๆนะครับสองมิตินะครับมีความกว้างความยาวนะครับไม่มีความหนา นะครับ มีพื้นที่แสดงขอบเขตของรูปต่างๆนะครับถ้าเป็นรูปทรงนะครับหรือฟอร์มเนี่ยนะครับรูปที่ลักษณะเป็นสามมิติ นะครับมีความกว้างความยาวนะแล้วมีความลึกอีกนะครับความหนานูนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีส่วนของรูปเรขาคณิต นะครับรูปที่แน่นอนนะครับสามมาตรฐานสามารถวัดหรือคำนวณได้ง่ายนะครับมีกฎเกณฑ์เกิดจากการสร้างของมนุษย์นั่นเองนะครับส่วนของรูปอินทรีย์ก็เป็นรูปของ organic form organic form นะครับที่เป็นรูปของสิ่งมีชีวิตนะครับหรือคล้ายกับสิ่งมีชีวิตนะเป็นอย่างต้นไม้ไหมครับเป็นลักษณะนี้เราบอกต้นไม้นี่เป็นคนนี่เป็นลานะครับหรือเป็นม้าอะไรอย่างนี้นะครับนะก็จะเป็น เรื่องของการเติบโตการการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงรูปเปลี่ยนแปลงรูปได้นะครับ นะความรู้ในเรื่องของงานกราฟิกเนี่ยก็จะมี เรียกว่าในการเขียนเป็นศาสตร์นะครับของการใช้เส้นภาพวาดการเขียนนะครับแผนภาพตลอดจนสัญลักษณ์ทั้งสีและขาวดำนะครับซึ่งมีลักษณะเห็นได้ชัดเจนนะครับนะเข้าใจความหมาย ได้ทันทีนะครับฉะนั้นตัวของคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ สร้างการจัดการกับงานกราฟิกในการใช้คอมพิวเตอร์เราอาจจะได้เรียนหลายวิชานะครับหลายวิชาเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก นะครับเราก็จะนำมาใช้ ในการออกแบบได้นะครับส่วนเทคนิคอย่างอื่นในการแสดงหรือข้อมูลตัวเลขมากๆนะครับให้อยู่ในรูปของ ที่ชัดเจนนะครับก็เดินทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ขอบข่ายของงานกราฟิกเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานที่เป็นงานที่ดูเผินๆอาจจะเกี่ยวข้องกับงานพิมพ์เท่านั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ งานเนี่ยเกี่ยวข้องกับงานอื่นๆนะครับเช่นการจัดการฉากในรูปแบบต่างๆการออกแบบหนังสือ งานหนังสือพิมพ์วารสารนะครับ นิยมใช้สัญลักษณ์ทางการทางกราฟิกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสัญลักษณ์เหล่านี้นะเขาจะให้ผู้อ่านเข้าใจง่าย ออกแบบง่ายงานออกแบบถึงเป็นส่วนสำคัญนะครับร่างการออกแบบ บ้านจะสร้างบ้านเนี่ยต้องมีการออกแบบนะครับเขียนภาพเสมือนนะครับงานพิมพ์ทำสำเนานะครับหรือว่าชิลสกรีนนะครับการออกแบบหนังสือนะครับเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับก็ต้องมีความสอดคล้องนะครับ นั้นงานกราฟิกในปัจจุบันนะครับก็สามารถสื่อความหมายนะให้อย่างชัดเจนถูกต้อง ให้มนุษย์สื่อสารกันได้เข้าใจกันได้นะครับเกิดจินตนาการร่วมกันในการสื่อสารกราฟิก นะในงานนั้นว่าจะเป็นงานสื่อสารทางใด นะครับก็สามารถที่สื่อออกไปนะครับนะ คำนึงถึงเงื่อนไขและก็ปัญหา เหล่านี้ด้วยนะครับก็คือเพื่อนำไปใช้ในงาน ในการขบคิด เพื่อแก้ปัญหาจัดระบบข้อมูลนะครับและการนำเอาศิลปะมา ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสื่อสารมากที่สุดนะครับ ในตัวของวัสดุกราฟิกเนี่ยนะครับในทางการศึกษาเนี่ยเป็นสื่อสาร การเป็นสื่อการสอนที่สื่อถึงเรื่องราวต่างๆนะครับโดยใช้เส้นนะภาพวาดสัญลักษณ์ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับแทนคำพูดซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของแผนที่แผนภาพนะครับภาพโฆษณาการ์ตูนนะครับแผนสถิติพวกนี้นะครับเรามาดูว่าสถิติ ที่ใช้ในตัวของ Digital Thailand ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปีที่แล้วนี่เองนะครับท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนที่ใช้ดิจิทัลไปยังไงนะครับทำให้สถิติในการใช้โซเชียลมีเดีย และอีคอมเมิร์ซนะครับมีความผันผวนอย่างไรนะครับ เราจะเห็นว่านะครับจาก แสดงตัวเลขนะครับจำนวนประชากรประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับนะ หกสิบเก้าจุดแปด แปด ล้านคนเนี่ยนะครับ ก็มีอัตราการเพิ่มการเก็บข้อมูลของจากปีที่แล้วนะนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ อ่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็จะมีผู้หญิงเนี่ยนะครับ นะผู้หญิงเนี่ยนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผู้ชาย สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้น จากคราวที่แล้วปีที่แล้วนะครับมีเดียนอยู่ที่ สี่สิบจุดสาม จะได้เห็นว่า ใน ตัวของ การขยายตัวนะครับ เรียกว่าการขยายตัวของเมืองเนี่ยนะครับคนก็จะขยายตัวออกไปเมืองจากเมืองใหญ่ถึงเมืองย่อยถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีความหนาแน่นของประชากรต่อตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การรับรู้สื่อนะครับรับรู้นะครับข่าวสาร นะครับก็ถ้าเป็น โดยรวมเนี่ยนะครับก็จะอายุเนี่ยมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ผู้หญิงเนี่ยนะครับถึง เก้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ชายถึง เก้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ population แบ่งเป็นกลุ่มนะครับสถิติที่เป็นกลุ่มเนี่ยนะครับจาก หกสิบเก้าจุดแปดแปด ล้านคนเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปถึง หกสิบจุดหนึ่ง ล้านคนคิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และกลุ่มที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับจำนวน ห้าสิบห้าจุดแปด ล้านคนคิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มที่ สิบหก ถึง หกสิบสี่ ปีนะครับ จำนวน สี่สิบแปดจุดสาม ล้านคนคิดเป็น หกสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มาใช้ตัวของสื่อดิจิทัลนะครับ และคนไทยส่วนใหญ่นะครับใช้เวลาในการเข้าถึงสื่อบนอินเทอร์เน็ตนะครับแปดชั่วโมง สี่สิบสี่นาทีต่อวันถือว่าเยอะมากหนึ่งในสามเลยนะครับ การใช้เวลาดูทีวีผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยสามชั่วโมงครึ่ง นะครับใช้ในการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยสองชั่วโมงนะสี่สิบแปดนาทีต่อวันนะครับอ่านข่าวสารนะครับวันละสองชั่วโมงนะครับสี่สิบแปดนาทีนะครับฟังเพลงออนไลน์เฉลี่ยวันละหนึ่ง ชั่วโมงสามสิบสี่นาทีแล้วก็ฟังวิทยุออนไลน์เนี่ยสี่สิบสี่นาทีต่อวันนะครับ ฟังอ่าพอดแคสต์นะครับเฉลี่ยวันละห้าสิบนาทีต่อวันมาดูพอดแคสต์คืออะไรนะนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเล่นเกมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีต่อวันนะครับโดยทั่วไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลจาก คนที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงหกสิบสี่ ปีมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือนะครับคนไทยปีนี้ใช้เวลาเฉลี่ยในการฟังพอดแคสต์นะครับสูงกว่าฟังวิทยุออนไลน์นะครับซึ่งข้อมูลนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งในการทำตัวของคอนเทนต์ในอนาคตนะครับพอดแคสต์มาจากคำว่า iPod บวก broadcasting นะครับก็เท่ากับพอดแคสต์นะครับ ก็คือรายการเผยแพร่เสียงผ่านตัวของแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีผู้ดำเนินการออกมาเล่าเรื่องต่างๆหรืออาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์ให้อารมณ์คล้ายกับการฟังวิทยุนะครับเห็นทั้งหน้าทั้งเสียงด้วยเห็นหน้าตาด้วยนะครับมันก็จะเป็น เรียกว่าได้อรรถรสในการฟังมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูสื่อที่ใช้ในการเผยแพร่นะครับในในตัวของมีเดีย ดิจิตอลเนี่ยนะครับ ก็ยังมี Google Chrome นะครับที่ยังคงของแชมป์นะครับเบราว์เซอร์นะครับที่มีการใช้งานเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับ โดยมีสัดส่วนในการใช้งานอยู่ที่นะครับ เจ็ดสิบหกจุด เจ็ดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยของ Safari นะครับที่ผู้ใช้งาน สิบ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ อันดับที่สามก็คือเพราะว่าเบราว์เซอร์ที่คนไทยเข้าถึงเว็บไซต์ก็คือ Samsung Internet ก็คือผ่านสมาร์ทโฟนใช่ไหมถ้ามองว่า Samsung เนี่ยนะครับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามด้วยอันดับที่สี่ก็คือตัว Firefox นะครับที่รู้จักกันดีนะครับ ในอัตราที่เป็นใช้งานอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนะครับในตัวของ เอ่อเรียกว่า Share of Web Traffic by Device นะครับนะ สื่อที่เราเข้าถึงเนี่ยจะใช้อะไรส่วนใหญ่ก็คือโทรศัพท์มือถือมากถึง หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดดูเว็บไซต์ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ย สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ผ่านแท็บเล็ต สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะผู้พัฒนาเว็บไซต์จะต้องคำนึงถึงการแสดงผลว่าคนใช้สมาร์ทโฟนนะต้องแสดงบนบนสื่อโทรศัพท์ได้ดีเป็นลำดับแรกนะครับ เพื่อให้ เว็บไซต์รองรับการเข้าถึงผ่านโทรศัพท์มือถือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ นี้ประโยชน์ของวัสดุกราฟิกเนี่ยก็เพื่อเป็นการสื่อสารนะครับเป็นอ่าเป็นสื่อประกอบการสอนได้ทุกวิชานะครับ โดยเลือกใช้ ให้เหมาะกับสมกับเนื้อหาของผู้เรียนนะครับ แล้วก็ช่วยให้ผู้เรียนนะครับเข้าใจสิ่งต่างได้รวดเร็วก็ใช้คำพูดทำให้ประหยัดเวลาในการสอนนะครับ ให้ผู้เรียนเกิดความสนใจนะครับ มีความ มีส่วนร่วมอยากเรียนนะครับ แล้วก็มีแนวโน้ม มีจิตใจ ในเรื่องต่างๆ เช่นภาพโฆษณา โฆษณาสินค้านะครับ ใช้ในการจัดการแสดงผลงานหรือจัดนิทรรศการก็ได้นะครับ ใช้ในการเผยแพร่กิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับของทุกหน่วยงานนะครับ แล้วก็ใช้ในการสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงเจตคติ แล้วก็สร้างความเข้าใจอันดีนะครับ ภายในองค์กรด้วยนะครับ ทีนี้การจำแนกประเภทของสื่อวัสดุกราฟิกเนี่ยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของตำราวารสารในการ สอนตลอดจนสื่อพิมพ์ต่างๆนะครับ ลักษณะของกราฟิกนะครับ มาประกอบสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ ก็สามารถให้ผู้อ่านผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ นะครับ เข้าใจเรื่องราวต่างๆชัดเจนรวดเร็ว แล้วก็ยังมีความสวยงามน่าสนใจด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องของสื่อวัสดุก็มีพวกแผนสถิตินะครับ แผนภาพ แผนภูมินะครับ ภาพโฆษณาการ์ตูน ภาพวาด ภาพถ่ายนะครับ ภาพพิมพ์หรือสัญลักษณ์ ซิมโบลนะครับ ก็จะเป็นอะไรเนี่ยนะครับทำให้เรามองเห็นได้ง่ายนะเข้าใจง่ายๆมากขึ้นนะครับ ที่มาดูข้อดีนะครับของสื่อดิจิทัลเนี่ยนะครับ ก็มีความคงทน เพราะว่าสื่อดิจิทัลเนี่ยนะครับ ก็เป็นสื่อดิจิทัลนะครับ มีศูนย์กับหนึ่งเนาะ เรามีแบบอนาล็อกที่เป็นคลื่นนะครับนะในการบันทึกลงไปเนี่ยนะครับนะมันนี่มียืดแล้วเห็นเทปคาสเซ็ตสมัยก่อนไหมเทปคาสเซ็ตสมัยก่อนน่ะมันเป็นแบบอนาล็อก นะครับนะฟังไปบ่อยปุ๊บมันยืดไหม <laughs> หรือว่าเทปยานแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสื่อดิจิตอลเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ข้อมูลนั้นกลับมาฟังได้ใหม่ๆได้ตลอด เวลานะครับแต่พวก เอ็ม พี สาม มันถึงไม่มี เสียงยานไงนะครับนะ ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็น ลักษณะของสื่อที่มีความคงทนนะครับ เพื่อการนำไปใช้งานทำได้หลากหลายวิธี นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลกลางนะครับสามารถแปลงไปสู่รูปอื่นได้ง่ายนะครับถ่ายรูปด้วยกล้องดิจิตอลนะครับเพื่อให้เป็นรูปข้อมูลภาพออกมาแล้วนะครับจากนั้นก็สามารถพิมพ์ลงกระดาษหรือแสดงภาพบนจอคอมพิวเตอร์หรือแสดงภาพบนจอทีวีได้นะครับเอาไปใช้ทำตัวของ movie นะครับหรือวิดีโอได้นะครับลักษณะนี้นะครับง่ายๆการนำไปผสมผสานกับสื่อรูปแบบอื่นเช่นภาพถ่ายนำมารวมกับเสียงมีการแสดงแบบมัลติมีเดียนะครับการปรับแต่ง นะสามารถปรับแต่งได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นถ่ายถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเสียงนกร้องนำมาปรับแต่งให้เกิดขึ้นกว่าเดิมนะครับนะการสอดแทรกอื่นเข้ามาเป็นข้อความนะครับอย่างนี้นะครับเข้ามาแทรกได้ ทำให้ดูน่าฟังแล้วก็ น่าฟังกว่าปกตินะครับส่วนข้อเสียนะครับง่ายๆก็คือ อาจจะเป็นสิ่งที่ง่ายต่อการทำผิดการทำผิดศีลธรรมเรื่องของละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นเช่นการนำเอาภาพบุคคลอื่นมาตัดต่อนะครับภาพเปลือย นะครับ <laughs> ของภาพคนหนึ่ง นะทำซ้ำก๊อปปี้นะครับงานสื่อมีลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องเนี่ย อาจจะถูกก๊อปปี้ไปนะครับอย่างไรก็ตามก็จากข้อดีที่มีสมบัติเด่นมากมายเหล่านี้นะครับทำให้แนวโน้มของอุปกรณ์ในในในสื่อในอนาคตเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นเป็นสื่อดิจิทัลนะครับและมี แนวทางในการพัฒนาที่มีคุณภาพที่ดีนะครับขึ้นทุกขณะแล้วก็ราคาถูกลงฉะนั้น เชื่อได้ว่านะครับสื่อดิจิทัลยังเป็นช่องทางหนึ่งที่เรา ได้ศึกษาแล้วก็ได้ทำนะครับเพื่อให้เกิด สิ่งดีในอนาคตนะครับ ยิ่งยิ่งการทำเป็น digital content เนี่ยนะครับมันต้องใช้นะครับอ่ะ ในบทนี้นะครับก็จะพูดถึงเพียงเท่านี้นะครับนะในบทนี้คงยังไม่มีงานเนาะนะครับเป็นแนว concept แล้วก็เราจะได้ไป มีแนวทางนะครับแล้วก็เจอกันนะครับในวัน พุธนะครับวันพุธนะนะครับหนึ่งทุ่มตรง นะครับเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะครับว่ามีลิงก์ซูม รหัสอะไรนะครับรหัสเข้าอะไรนะครับเพื่อเราจะเข้าไปไปไปฟังร่วมกัน นะครับเป็นแนวทาง นะครับหนึ่งเราดูเรื่องของการ แนวความคิดของผู้ที่อยู่ในกลุ่มนะครับสองนะครับดูเรื่องของสินค้าที่เขานำเสนอสามนะครับดูดูเรื่องของ ผู้คนนะครับที่เรียกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยนะครับให้เราได้ฟัง นะครับฉะนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวเราพบกันในในตัวของวันพุธนี้นะครับอ่ะ หากมีคำถามแล้วก็ถามมานะครับหลังจากนี้นะนะครับ